วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำข้าวไข่ข้นกุ้งลาวา เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่าย ใครๆก็ทำได้ อร่อยไข่นุ่มกุ้งเด้งมาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยจ้า เริ่มจากหุงข้าววันนี้แพรใช้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ตราไก่แจ้ถุงสีเขียวค่ะ เทข้าวใส่หม้อหุงข้าวแล้วนำไปล้างซาวน้ำ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นนำมาใส่น้ำสะอาดให้ความสูงน้ำเท่ากับความสูงข้าว โดยเราใช้นิ้ววัดค่ะ ความสูงน้ำวัดจากผิวข้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำข้าวไปหุงค่ะ ปิดฝากดปุ่มคลุก หุงรอจนข้าวสุก เมื่อข้าวสุกแล้วพักไว้ สิบ นาทีก่อนตักข้าวใส่จานได้เลย ตักข้าวประมาณ สองทัพพีพูนๆ ตักใส่จานแล้วเกลี่ยให้ข้าวเสมอกัน จากนั้นตั้งกระทะเปิดไฟอ่อนใส่น้ำมันพืชตามด้วยเนื้อกุ้ง ปริมาณกุ้งสามารถเพิ่มได้นะคะ จากนั้นใช้ตะหลิวผัดให้เนื้อกุ้งสุกและเปลี่ยนสี เมื่อกุ้งได้ที่แล้วให้เราตักใส่จานพักเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วเทไข่ไก่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วใช้ตะหลิวขยี้และคนไข่ให้แตก ค่อยๆคนเบาๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ พอไข่เริ่มสุกเป็นก้อนเล็กๆ เราก็ใส่เนื้อกุ้งลงไปได้เลย แล้วเราก็ใช้ตะหลิวผัดเบาๆอีกครั้งหนึ่ง ดับไฟจากนั้นเทราดบนข้าวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วโรยพริกไทยดำป่นลงไปข้างบนค่ะ ตามด้วยต้นหอมซอยใส่ตามชอบได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทานกับพริกน้ำปลาหรือเหยาะซีอิ๊วอร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยจ้า